สวัสดีท่านผู้ชมช่อง Thai Train SRT ทุกท่านด้วยนะครับ เช้านี้เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ 17 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 นะครับ โดยจากต้นคลิปนะครับก็จะเห็นได้ว่าแอดมินนั้นเดินทางมากับขบวนรถท้องถิ่นที่ 447 นะครับ ต้นทางจากสถานีสุราษฎร์ธานีปลายทางสุไหงโกลกในเช้าวันนี้ ก็วันนี้ขบวน 447 เข้ามาจอดในทางที่ 2 นะครับที่สถานีบ้านพรุกระแชงฮะ ซึ่งขบวน 447 ที่สาเหตุต้องเข้าทาง 2 ที่บ้านพรุกระแชงครับ เพราะว่า วันนี้ขบวน 447 มีกำหนดตามหลังนะครับกับขบวนรถจากกรุงเทพที่ล่าช้ามา ซึ่งนั่นก็คือขบวนรถด่วนขบวนที่ 83 กรุงเทพตรังที่ล่าช้ามาประมาณชั่วโมงกว่านะครับ ก็มาตามหลังกันพอดีที่สถานีบ้านพรุกระแชงนะครับผม ซึ่งสถานีบ้านพรุกระแชงก็เป็นสถานีที่ เป็นสถานีสุดท้ายในเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ซึ่งถ้ามาจากทางด้านทิศเหนือไปทางใต้ก็จะเป็นสถานีสุดท้ายในเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานี แต่ถ้าว่า มาจากทางใต้นะครับแล้วก็ขึ้นไปทางด้านทิศเหนือ ก็จะเป็นสถานีแรกในเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะครับผม แล้วก็จอดอยู่ใน ทางที่2นะครับของสถานีบ้านพรุกระแชงในขณะนี้ สถานีบ้านพรุกระแชงก็มีทั้งหมด2ทางนะครับ ได้แก่ทางที่1ทางประธานที่ติดด้านสถานีฮะแล้วก็ ทางที่2ก็จะเป็นทางหลีกนั่นเอง เห็นสถานีแบบนี้นะครับมีเพียงแค่2ทางแต่ มีระบบอาณสัญญาณหางปลาแบบครบเลยนะครับมีเสาเตือนมีเสาออกอันในเสาออกนอกเสาเข้า อันในฮะเสาเข้าต้นในก็มีนะ สุดยอดจริงๆถึงแม้ว่าจะเป็นสถานีเล็กนะครับ อิจฉาจริงๆนะครับมะลวนมีเพียงแค่ มะลวนคอไซมีเพียงแค่ ต้น2ต้นนะครับ ที่นี่มีเยอะเลย แล้วก็มีการประดับตกแต่งอะไรสถานีนะครับ มีการปลูกผักอะไรต่างๆด้วยนะ นี่นะครับบ้านพรุกระแชง สวยงามจริงนะครับผม ก็เป็นสถานีสุดท้ายนะครับในเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานีสำหรับ บ้านพรุกระแชงนะครับซึ่งก็เป็นสถานีที่ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ โดยสถานีข้างเคียงนะครับก็จะเป็น ถ้าเป็นทางด้านทิศเหนือนะครับถ้าเราอยู่ที่สถานีบ้านพรุกระแชงทางด้านทิศเหนือก็ทางฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น สถานีรถไฟบ้านซ่องนะครับห่างไป7กิโลจุด049กิโลเมตรนะครับแต่ถ้าว่าหากไปทางด้านทิศใต้นะครับก็จะเป็น สถานีรถไฟห้วยปริกนะครับ 4.824 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งก็สถานีห้วยปริกก็จะเป็นสถานีแรกนะครับในเขตจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ถ้าเราไปทางด้านทิศใต้ฮะ ซึ่งสถานีบ้านซ่องก็จะเป็นสถานีประจำอำเภอเวียงสะนะครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยสถานีเวียงสะไม่มีนะครับสถานีบ้านซ่องก็จะเป็นสถานีประจำอำเภอเวียงสะไปเลยนะ ก็มีการแขวนห่วงทางสะดวกนะครับให้ขบวนรถด่วนขบวนที่ 83 กรุงเทพตรังไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เดินก่อนขบวน 447 ที่สถานีบ้านพรุกระแชงแห่งนี้นั่นเองนะครับผม โดยหัวจักรทำขบวน 447 ในวันนี้นะครับเป็นรถจักรอัลสตอม หมายเลข 4224 ครับ นะครับ 4224 นะครับบ้านพรุกระแชงครับ ความยาวของป้ายของความยาวของชื่อตัวอักษรนะครับ เกือบเต็มป้ายเลยนะ
ผู้โดยสารที่ยืนชิดติดขอบชานชาลาทางที่หนึ่งและเดินข้ามไปมาในชานชาลาทางที่หนึ่งโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับ อีกสักครู่จะมีขบวนรถด่วนวิ่งผ่านสถานีครับ
ครับก็มีการประกาศนะครับว่าอีกสักครู่จะมีขบวนรถด่วน ที่ 83 กรุงเทพตรังวิ่งผ่านสถานีในชานชาลาทางที่ 1 นะครับ เราก็ไปรับชมขบวนรถด่วนที่ 83 วิ่งผ่านและรับห่วง กันเลยนะครับผม ตอนนี้ก็เห็นไฟมาแต่ไกลแล้วนะครับ ไฟแบบนี้ GEA แน่นอนครับ รถจากทำขบวน 83 เป็น GA สี เก่าซะด้วยนะครับ น่าเป็น GA 4547 ครับ เดินก่อนขบวน 447 ที่บ้านพรุกระแชงครับผม ขบวน 83 ทางขบวน ออกจากบ้านพรุกระแชงไปแล้วนะครับ แต่ต่อไปก็จะเป็นการปล่อยขบวน 447 ที่จอดอยู่ในทาง 2 ออกจากบ้านพรุกระแชงไปลำดับถัดไปนะครับ ขณะนี้เวลา 8 นาฬิกานะครับ เมื่อขบวน 83 ขบวนผ่านสถานีห้วยปริกนะครับ ได้เวลาปล่อยขบวน 447 ออกจากทางที่ 2 ครับ หลังจากตามหลังขบวน 83 มา กลับเข้าสู่ทางประธานไปเรียบร้อยแล้วครับขบวน 447 เนี่ยนะครับหลังจากที่ ขบวน 447 นะครับตามหลังขบวนรถด่วนที่ 83 ที่สถานีบ้านพรุกระแชงครับ ไอ้เป็นก็เดินทางมากับขบวน 447 มายังบริเวณ ที่รถพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับโดยก็เป็นที่รถที่ เพิ่งสร้างใหม่นะฮะ ในตอนของ สถานีคลองจันดีนะครับถึงสถานีหลักช้าง ก็จุดนะครับห่างจากสถานีคลองจันดีประมาณเพียงแค่1 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ โดยเมื่อลงจากขบวนรถไฟนะครับก็สามารถถึงบริเวณด้านหน้าวัดธาตุน้อยได้เลยนะ แต่ก่อนนะครับที่บริเวณจุดนี้นี่ ไม่ได้มีที่รถ แบบนี้นะครับ จะเป็น คันดินนะครับแล้วก็มีพวกหญ้าต่างๆมากมายครับ แต่ทว่า ด้วยแรงศรัทธานะครับก็ได้มีการจัดสร้างนะครับเป็นที่รถใหม่นะ โดยถ้าเมื่อก่อน ตอนช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะครับ การรถไฟประเทศไทยจะให้ขบวนรถท้องถิ่นทุกขบวน ได้แก่ขบวน445ขบวน446ชุมพรหาดใหญ่ชุมพรครับแล้วก็ ขบวนรถท้องถิ่นที่447 448สุราษฎร์ธานีสุไหงโกลกสุราษฎร์ธานีนะครับมาจอดให้บริเวณจุดนี้เป็นการชั่วคราวนะครับตอนที่ยังสมัยที่ยังไม่มีตัวที่รถแบบนี้นะครับ แต่ต่อมาได้มีการสร้างแล้วก็ให้ขบวนรถหยุดเป็นการถาวรนะครับ โดยถ้า ท่านผู้ชมนะครับสนใจที่จะมายังสถานที่แห่งนี้นะก็สามารถเดินทางมากับขบวน445 446นะแล้วก็ขบวน447 448ถ้าเกิดว่าอยู่สุราษฎร์ธานีเหมือนกับแอดมินนะครับ ก็สามารถขึ้นขบวน447ในช่วงเช้าแล้วกับขบวน446นะ แล้วก็หรือว่าจะมาขบวน445กับขบวน448ก็ได้ครับ จะเป็นทางด้านทิศเหนือนะฮะของ ที่รถนะครับ โดยเห็นเสาอยู่ ด้านหน้านี้นะครับเป็นสัญญาณชนิดหางปลา แบบเสาเข้าเขตในนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเสาของ สถานีไฟคลองจันดีนะครับโดยก็ ห่างจาก ที่รถพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ไม่ไกลนะครับ ประมาณเพียงแค่1 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมาจากกรุงเทพนะครับ พวกขับรถด่วนขับรถเร็วจะไม่หยุดณที่หยุดรถแห่งนี้นะ ท่านผู้ชมต้อง ลงที่สถานีคลองจันดี ครับแล้วก็เดินประมาณ1 กิโลเมตรครับ เห็นสะพานไกลลิบตรงนั้นก็จะเห็นเป็นสถานีคลองจันดีเลยครับ ก็ไม่ค่อยไกลสักเท่าไหร่นะก็สามารถเดินกันได้ แต่ถ้ามากับขบวนรถท้องถิ่นอะไรต่างๆก็สามารถ มาลงที่นี่ได้โดยตรงนะครับ เนี่ยนะครับเห็นเป็นตัววัดแล้วก็ตัวที่รถเลยครับผม ก็มีรูปปั้นของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ครับแล้วก็ตัว JD นะครับ ถือได้ว่าเป็นที่รถนะครับที่มีความสวยงาม ที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะฮะ วันนี้แอดมินก็พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีนะครับขบวน 447 ซึ่ง คลิปการเดินทางขบวน 447 ในครั้งนี้แอดมินไม่ได้ถ่ายทำนะครับเพราะว่า เคยถ่ายทำไว้แล้วนะครับเมื่อคลิปก่อนหน้านี้ก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้ที่หน้าช่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวแอดมินจะกลับกับขบวน 446 ชุมทางหาดใหญ่ชุมพรที่จะถึงประมาณ 12 โมงกว่าๆครับเที่ยงกว่าๆก็เดินทางกลับสุราษฎร์ธานีครับ แต่วันนี้ก็มาเก็บบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งที่รถพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ในวันนี้นะครับ นี่ครับสวยงามมากครับเดี๋ยวเราเข้าไปดู ในตัวอาคารกันสักหน่อยนะครับรอบที่แล้วเอมมี่เคยมาที่นี่นะครับแต่ว่าไม่ได้พาเข้าดูตัวอาคาร ตอนนี้เข้าไปดูสักหน่อยครับ นี่นะครับ มีหินอะไรต่างๆนะทำเป็นพื้นชานชาลาพื้นที่พักอาคารนะครับ แล้วก็มี รูปปั้นนะครับพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ นี่นะครับ อันนี้มีการฉลุหลังคาอะไรต่างๆและเป็นลวดลายพ่อค้าวาจาสิทธิ์นะครับ ก็มีการทำเป็น กรอบไฟสีต่างๆนะครับ อ๋อแล้วก็มีระฆังด้วยนะสุดยอดจริงๆ แล้วไม่มีนายสถานีนะ <laughs> นะครับที่รถพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ครับ อยู่ที่อำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย แล้วก็ไปรับชมขบวนต่างๆที่รถแห่งนี้กันต่อไปเลยครับ แหมมุมนี้เป็นมุมที่สวยจริงๆเลยนะครับ ก็เห็นทั้งตัววัดแล้วก็ตัว อาคารที่รถเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น เจดีย์นะครับของวัดธาตุน้อยนะครับผมตอนนี้ก็จะเป็น ในส่วนของที่รถนะครับ โดยขณะนี้ 11:05 น.ครับ ก็มีขับรถมาพอดีครับ แม่วิดยาวๆเลยครับขบวนรถเร็วที่167กรุงเทพกันตังผ่านที่รถพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ครับ อะตอม4214ครับ ก็ผ่านที่รถพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ไปแล้วนะครับขบวน167วันนี้ใช้เป็นอัลสตอม4214นะครับ ล่าช้ามาพอสมควรนะครับจากขบวน167มาถึงนี่ 11:05 น.เลยครับ เมื่อกี้มีพนักงานรถจักรชูนิ้วให้ด้วยนะครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศหลังจากขับรถวิ่งผ่านไปนะครับ เดี๋ยวไปรอรับชมขบวนต่างๆกันต่อนะ เราเป็นอัลสตอมวิ่งโดนเปล่านะฮะ ผ่านบริเวณวัดธาตุน้อยนะครับนี่ ก็มาอยู่บริเวณในวัดนะครับตอนนี้ เป็นขบวนรถด่วนที่85กรุงเทพนครศรีธรรมราชครับ วันนี้ขบวน85ใช้เป็นฮิตาชิ4511ตะแกรงเดิมนะครับ ท้ายขบวนเครื่องหมายเรียบร้อยดีครับขบวน 85 ทำขบวนผ่านที่รถ พ่อคานวาจาสิทธิ์ไปแล้วครับ วันนี้ใช้เป็นฮิตาชิ 4511 ตะแกรงเดิมนะฮะ เราก็มาอยู่ทางฝั่งด้านทิศใต้ของ ที่รถพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ แล้วก็มารอรับชมขบวนถัดไปของคลิปนี้เลยนะครับ หวีดแบบนี้ฮิตาชิแน่นอนนะครับ หวีดเป็นเอกลักษณ์เลยครับผม ไฟ LED ซะด้วยครับขบวน 445 ชุมพรชุมทางหาดใหญ่ครับ วันนี้ใช้เป็นฮิตาชิ 4503 ทำขบวนเลยครับผม ไม่บ่อยนะครับที่ได้เห็นรถจากฮิตาชิทำขบวนรถท้องถิ่นครับ เป็นมุมที่สวยมากนะครับมุมนี้ ดูผู้โดยสารขึ้นลงนะครับ นี่ครับฮิตาชิ 4503 ไฟแบบ LED เลยนะครับ แม่วีบานๆเพราะๆนะครับจากฮิตาชิ 4503 ของขบวน 445 นะครับ ผู้โดยสารเยอะมากนะครับ นะครับ ออกโค้งสวยๆงามๆครับ ขับรถท้องถิ่นที่ 445 ชุมพรชุมทางหาดใหญ่ ออกจากที่รถพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ไปแล้วนะครับ วันนี้ 445 7 คันครับ ใช้ฮิตาชิ 4503 สีฟรุ้งฟริ้งไฟ LED ทำขบวนเลยทีเดียวครับ ตอนนี้ขบวนรถท้องถิ่น 446 ชุมทางหาดใหญ่ชุมพรเข้าวัดธาตุน้อยฮะ ตอนนี้เราขึ้นมาบนขบวน 446 ชุมทางหาดใหญ่ชุมพรนะฮะ ก็ค่อยๆเคลื่อนออกจากที่รถพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์แล้วครับ นี่นะ ถือว่าเป็นการจบคลิปในวันนี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ